ที่ยง เมนูก็คือแกงไส้หมูนะครับ นี่ก็คือเครื่องแกงนะครับ มีพริกมีตะไคร้มีผักหอม ใบมะกรูดนะครับ ข่า แล้วก็ พริกแกงนะครับ พริกแกง เดี๋ยวเราต้องตำเครื่องแกงก่อนนะครับ นี่หลังจากเตรียมเตรียมเครื่องเสร็จแล้วก็ เอาเครื่อง แกงนะครับ มาลงหม้อนะครับ ที่แดงๆนี่คือพริกแกงนะครับ พริกแกง คนคนคน ไส้นี่ ต้มเรียบร้อยแล้วนะครับ ใส่ต้มเรียบร้อยแล้วนะครับ รอให้เดือดอีกสักครู่นะครับ นี่ เริ่มเดือดแล้วนะครับนะ รออีกสัก สามสี่ นาที คนๆนะครับ ก็สวัสดี เอฟ ซี ช่องช่างเดี่ยว ชาแนลนะครับวันนี้ไม่ต้องแปลกใจนะครับ ทำไมได้ทำคลิป ทำกับข้าวนะครับเนื่องจากแม่บ้านวันนี้ วันนี้วันที่สิบหกนะครับแม่บ้านบอกว่าไม่มีอารมณ์ทำกับข้าวพี่น้องเอ้ย วันนี้วันที่สิบหกเลขสีออก นอนเก่งเลขเงิน ไปเบ้ายังไปไปคุยยังกัน นี่จะ บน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  ก็เลยได้มาทำกับข้าวเองครับ ซึ่งก็เป็นเมนูแกงคั่วไส้หมูนะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งกันนะครับว่ามันจะมีรสชาติแบบใดนะครับ อืมหลังจากเดือดได้ที่แล้วก็เริ่มปรุงเลยนะครับ อืม อันดับแรกก็ใส่เข้าไปนะครับ รสดี ผงชูรส ผงชูรสนี่ ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายเลยครับ ปลาร้านะครับ พอตะหอมนะครับ แล้วก็น้ำปลา พอ ความเค็ม แล้วก็คนนะครับเนาะ นี่ก็ปล่อยไว้มันเดือดซะก่อนนะครับ เว้าดังยังบ่ได้ครับเพิ่นกำลังเก่งเลขอยู่ครับ เพิ่นสิให้ เราก็เฮ็ดกินไปนี่แหละครับ เมื่อว่าบ่มีคนเฮ็ดให้กินก็ต้องเฮ็ดกินเอง นะครับนะโอ้ย เบิ่งสีสันนะพี่น้องนะ เดี๋ยวเราสิมาเพิ่มน้ำอีกจักหน่อยนะครับ อืม โอเคนะครับ เดี๋ยวปล่อยให้ มันค่อยชิม แล้วค่อยปรุงอีกสักเล็กน้อยนะครับ คอยดูตอนต่อไปนะครับนะ ว่าจะมีรสชาติแซ่บขนาดใดครับ ผู้ผู้ผู้ครับเบิ่งนูครับ พากันเก่งตะเลขนะครับผู้ ผมเลยได้เฮ็ดกับข้าวกินเองเลยครับมื้อนี้นะ นี่หลังจากที่ ปรุงได้ที่แล้วนะครับนะ เอากสิมาทำการ ชิมเบิ่งแล้วเรียบร้อยแล้ว แซ่บละ แซ่บนัวไม่กลัวใคร รสชาติฝีมือ จะธรรมดาซะที่ไหนนะครับ ก็ทำการปิดแก๊สทันทีทันใดเลยนะครับนะ เพื่อความปลอดภัยก็ปิด ข้างหน้าเตาข้างนั้นนะครับนะ แล้วก็มีผักนะครับ ใบแมงลัก ผักหอม รสชาติหน้าตานะครับนะ แกงคั่วใส้หมูกลัวเมียแค่นี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกการติดตามสวัสดีครับ อ่าเดี๋ยว จะมาให้ป้านะครับนะซิม
โอ้ยอยากกินแซ่บเลย
อืม แกงคั่วใส้หมู
ฮ้อน โอ้ยฮ้อนฮ้อนฮ้อน
เป่าสะกอนแล้ว
อืม แซ่บแซ่บแซ่บ
แซ่บเป็นบ่
แซ่บ
ป้าลองเบิ่งดูจากคำดู มันสิแซ่บ
อืมแซ่บเลยแซ่บเลยได้แอปเปิ้ล
สมเขาเว้าอยู่ นะครับนะ กินกับข้าวเหนียวเนาะ งั้นเหรอได้เหรอ โอ้ โอ้รสชาติสุดยอดเลย
โอ้แล้วเห็ดกับข้าวแซ่บแต่